สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ตูน ADPProperty สอง นะคะ วันนี้นะคะ ตูนพามาชมที่ดินสวยๆนะคะ ของแปลงชะอำ Mountain View เฟส สาม นะคะเพื่อนๆ <coughs> อันนี้กำลังเดินไปที่ที่ดินนะคะ อ่า แต่ก่อนที่จะถึงที่ดินเดี๋ยวตูนให้ชมวิวข้างทางนะคะ ชมวิวสองข้างทางก่อนที่จะถึงแปลงที่ดินนะคะ ซึ่งแปลงที่ดินก็จะอยู่ข้างหน้านี้นะคะ ให้ชมแปลงข้างทางนะคะ ฟังเสียงนกไปพร้อมๆกันนะคะ ฟังเสียงนกไปพร้อมๆกันนะคะ อ่า อันนี้คือนะคะ แปลงที่ตุนกำลังถ่ายอยู่นี่ก็คือเป็นแปลงชะอำ Mountain View เฟส สอง แปดสิบเอ็ด ไร่นะคะเพื่อนๆ โซนที่ตุนกำลังถ่ายนี่คืออ่าจองไปหมดแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปต่อที่แปลงที่ดินของเรานะคะเพื่อนๆ <coughs> ขอขอโทษค่ะ อ่านกกระแตแต้แวดนะคะเพื่อนๆ นกกระแตแต้แวด กระแตแต้แวด กระแตแต้แวด อ่า หลายตัวเลยนะคะ ฝูงนก มีความเป็นธรรมชาติค่ะเพื่อนๆนะคะ มีความเป็นธรรมชาติที่เรานะคะ หาในเมืองไม่ได้เลยค่ะ ธรรมชาติล้วนๆนะคะ ตอนนี้ตุนกำลังถ่ายอยู่นี้เวลาประมาณจะหกโมงนะคะ อีกสิบนาทีประมาณหกโมงนะคะ บรรยากาศดีมากๆเลยค่ะเพื่อนๆนะคะ ข้างหน้านี่ก็จะเป็นวิวภูเขานะคะ วิวภูเขาสวยๆนะคะ มันก็จะมีความครึ้มๆนิดนึงนะคะ เพราะว่าบรรยากาศก็นะคะ แดดร่มลมตกนะคะ แล้วก็ฝนก็นะคะ หน้าฝนเนาะ มันก็จะมีฝนตกเรื่อยๆนะคะ โอ้ นกกระแตแต้แวด หลายตัวเลยค่ะเพื่อนๆ ไออาน หมาชื่ออานนะคะ วิ่งมาด้วย อาน วิ่งตามมาด้วย กระแตแต่แวด กำลังบินอยู่ หลายตัวเลยค่ะ กระแตแต่แวด โอเคค่ะเพื่อนๆค่ะถึงที่ดินนะคะที่ตูนจะพามาชมในวันนี้แล้วนะคะนั่นก็คือแปลง ชะอำ Mountain View เฟสสามนะคะเพื่อนๆนะคะ แปลงข้างหน้านี้นะคะ โอเคค่ะถึงแปลงที่ดินนะคะแปลงชะอำ Mountain View เฟสสามนะคะเพื่อนๆ อันดับแรกตูนถ่ายให้ดูนะคะ ตูนถ่ายให้ดูพื้นที่โดยรอบของแปลงเฟสสามก่อนนะคะ อ่า ถ้าอยากจะเห็นแปลงที่ดินจริงนะคะเพื่อนๆเข้าไปดูในเพจ ADPProperty สอง ได้นะคะ ตูนจะมีแปลงที่ดินนะคะ ลักษณะของแปลงที่ดินเป็นยังไง ตรงที่ตูนยืนอยู่นี่ก็จะเป็นถนนนะคะ ถนนเนาะ แปลงนี้นะคะเพื่อนๆนะแปลงนี้เราจะแบ่งเป็นแบ่งขายนะคะแบ่งขายเป็นร้อยตารางวานะคะวันนี้มีเรื่องว้าวมาบอกเพื่อนๆด้วยนะคะมีการปรับลดราคา นะคะครั้งยิ่งใหญ่เลยก็ว่าได้เมื่อวานมีการปรับกันไปนะคะเจ้าของที่ดินค่ะนะคะแจ้งให้มีการปรับราคาที่ดินลงนะคะเพื่อเอาใจนะคะคนที่อยากมีที่ดินเป็นของตัวเองนะคะแต่ว่านะคะไม่อยากได้แปลงใหญ่อยากได้แปลงเล็กๆสักหนึ่งงานอย่างเงี้ยนะคะ นะก็เลยมีการแจ้งปรับราคากันนะคะนะเผื่อว่าท่านใดอยากได้ที่ดินนะคะ เราปรับกันนะคะจากราคานะคะ สามแสนเก้าหมื่น บาทนะคะเงินสดนะหนึ่งงานที่เราตั้งไว้ก่อนหน้านั้นนะคะหนึ่งงาน สามแสนเก้าหมื่น บาทนะคะ เจ้าของค่ะซึ่งก็คือแฟนตูนนี่แหละค่ะนะเป็นเจ้าของที่ดินนะคะเฮียอดุลนะคะ อ่าสั่งให้มีการปรับราคาลดลงมานะคะจาก สามแสนเก้าหมื่น บาท นะคะเหลือหนึ่งงานสด สามแสน บาทนะคะ เงินสด สามแสน บาทนะคะจาก สามแสนเก้าหมื่น เหลือ สามแสน นะคะเพื่อนๆว้าวไหมคะว้าวมากๆเลยค่ะตูนเป็นคนขายตูนเป็นแอดมินนะคะตูนยังว้าวกับราคาที่เจ้าของที่เจ้านายตูนให้ปรับนะคะอ่านะคะเหลือไม่กี่แปลงนะคะเพื่อนๆนะคะโซนซ้ายมือหนึ่งไร่เนี่ยค่ะ นะโซนหนึ่งไร่เนี่ยค่ะ นะมีคนจองไปแล้วนะคะทำสัญญาไปแล้วเรียบร้อย นะคะทำสัญญาไปแล้วเรียบร้อยนะคะ อ่าเดี๋ยวพาไปดูหนึ่งไร่ที่เขาจองไปแล้วนะคะ ราคาว้าวมากๆเลยค่ะจาก สามแสนเก้าหมื่น เหลือ สามแสน นะเพื่อนๆนะ นะคะใครสนใจทักเข้ามาเลยนะคะ หรือจะเข้ามาดูข้อมูลที่เพจ ADPProperty สอง ได้เลยนะคะตูนมีข้อมูลอยู่หรือจะทักตูนมาก็ได้นะคะตูนมีเบอร์โทรศัพท์แล้วก็ Line นะคะช่องทางการติดต่อไว้ให้เพื่อนๆติดต่อนะคะติดต่อเข้ามาเลยถ้าใครสนใจนัดดูที่ได้ทุกวันนะคะเพื่อนๆนะคะ ใครสนใจทักเข้ามาเลยนะคะ อ่านะคะ ตรงนี้นะคะตรงนี้ก็จะเป็น โซนนะคะโซนหนึ่งไร่นะคะหนึ่งไร่ หนึ่งไร่ที่คุณลูกค้านะคะได้จองไปแล้วนะคะเดี๋ยวตูนพาไปดูนะ นะคะว่าหนึ่งงานเนี่ยพื้นที่จะใหญ่ขนาดไหน นะคะ ตรงที่ตูนยืนอยู่นี้นะคะก็จะเป็นถนนสาธารณะนะคะรอบด้านนะคะ บรรยากาศดีค่ะเพื่อนๆวิวสวยนะคะ เห็นวิวภูเขาเนาะเห็นวิวภูเขาล้อมรอบเลยนะคะ วิวภูเขาลูกโตๆใกล้ๆชัดๆแล้วก็บรรยากาศก็เย็นๆสบายๆลมพัดตลอดทั้งวันนะคะ ไม่มีปัญหาเรื่องน้ำท่วมนะคะเพื่อนๆนะเพราะที่ดินเราอยู่สูงเนาะ ไม่มีปัญหาเรื่องของน้ำท่วมนะ อ่ะนะคะ ที่ดินของเรานะคะได้ขุดท่อนะคะท่อน้ำประปาอะไรไว้ให้คุณลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะคะ มีน้ำมีไฟนะคะ ในสัญญาเราจะเขียนว่า มีน้ำมีไฟอยู่หน้าแปลงนะคะ ท่อเราก็ใช้เป็นท่อนะคะท่ออย่างดีเลยท่อประปานะคะตรงนี้ก็เป็นถนนนะคะ พาดูโดยรอบเลยค่ะพาทัวร์เลยนะคะ พื้นที่พาทัวร์พื้นที่ทั้งหมดของแปลงชะอำ Mountain View นะคะเพื่อนๆ ที่ดินเป็นโฉนดครุฑแดงนะคะไม่ใช่นสสามนะคะเป็นโฉนดครุฑแดงนสสี่จนะคะถูกต้องตามกฎหมายแล้วก็ตอนนี้ก็ นะคะ กำลังทำเรื่องแบ่งแยกนะคะแบ่งแยกเป็นโฉนดนะคะใบใครใบมันนะคะ เสียงลมนะคะเสียงลมพัดมา ใครที่ ชอบนะคะความเป็นธรรมชาติชอบวิวภูเขาสายเมลเทนนะคะแปลงนี้ห้ามพลาดเลยค่ะกับราคา โปรลดกระหน่ำขนาดนี้นะคะจาก สามแสนเก้าหมื่น เหลือ สามแสน นะเพื่อนๆนะ คือราคาน่าซื้อค่ะวิวก็สุดยอดนะคะอ่ะ เดี๋ยวให้ดูขนาดของหนึ่งงานนะคะว่า ใหญ่ขนาดไหนนะคะ เดี๋ยวตูนพาดูหนึ่งงานนะว่าจะใหญ่ขนาดไหนนะคะ อ่ะ หนึ่งงานนะคะพื้นที่ใหญ่มาก นะคะหนึ่งงานก็จากเสาต้นนี้นะคะเพื่อนๆ อ่าจากเสาต้นนี้นะคะไปถึงเสาต้นโน้น อ่าเดี๋ยวถ่ายให้ดูเลยเดินไปดูพร้อมๆกันนะคะ จากเสาแดงต้นเมื่อกี้นะคะมาถึงเสาแดงต้นนี้ นะคะ อ่านะคะ ด้านหน้านี้คือติดถนนสาธารณะนะคะ แล้วก็ จากเสานี้ไปเสาด้านโน้นนะคะ เสานี้ไปเสาด้านโน้น นะคะ พาเพื่อนๆมาชมนะคะที่ดินนะว่า พื้นที่หนึ่งงานเนี่ยใหญ่ไหมนะคะเพื่อนๆอาจจะสงสัย ว่าหนึ่งงานใหญ่ขนาดไหนนะคะ สำหรับตูนก็ว่าถือว่าใหญ่นะคะใหญ่มากเลยนะคะอ่ะนะคะ เสาด้านโน้นแดงๆด้านโน้นแล้วก็มาแดงด้านนี้ แล้วก็ตรงนี้นะคะหมุดตรงนี้ แล้วก็ไปตรงโน้นนะคะ อ่ะที่ตูนยืนอยู่ตรงกลางเนี่ยค่ะ คือพื้นที่หนึ่งงานนะเพื่อนๆนะ นะคะพื้นที่หนึ่งงานนะคะ ปลูกบ้านหลังใหญ่ได้นะคะ ปลูกบ้านหลังใหญ่ๆได้หนึ่งหลังพื้นที่เหลือเพียบไว้ปลูกผักปลูกหญ้าปลูกต้นมงต้นไม้ นะคะได้เลย นะคะ อุ้ยวิวสวยค่ะเพื่อนๆวิวสวยนะที่สำคัญนะคะราคาตอนนี้ ว้าวมากๆนะคะราคาถือว่าโคตรว้าวเลยก็ว่าได้เพราะแปลงแปลงอื่นๆแปลงเพื่อนบ้านเขาขายหนึ่งงานสามแสนเก้านะคะตอนแรกเราก็ขายสามแสนเก้าค่ะแต่ว่าเจ้าของนะคะเจ้านายนะคะซึ่งก็คือแฟนแฟนตูนเองนี่แหละค่ะนะคะด้วยความที่ เอาใจนะคะคนที่อยากมีที่ดินอยากเอาใจคนที่มีที่ดินนะคะแต่ว่า ไม่ได้ไม่ได้อยากได้แปลงใหญ่อยากได้แปลงเล็กสักหนึ่งงานอะไรอย่างเงี้ยนะคะแปลงนี้น่าจะตอบโจทย์ได้นะคะราคาหนึ่งงานร้อยตารางวา สามแสนบาทค่ะเพื่อนๆราคาเงินสดนะคะถ้าเป็นเงินผ่อนก็สามแสนห้านะคะเพื่อนๆท่านใดสนใจนะคะทักเข้ามาหาตูนได้เลยนะคะที่เพจ ADPProperty สองนะคะ ADPProperty สอง เข้ามาได้เลยเข้ามาทักได้เลยนะคะ ที่ดินสวยๆนะคะตูนขายที่ดินสวยๆเน้นวิวภูเขานะคะมีหลายแปลงเลยถ้าเพื่อนๆไม่ชอบแปลงนี้ก็จะมีหลายแปลงให้เพื่อนๆได้เลือกแต่แปลงนี้ขอแนะนำไว้ก่อนเพราะราคานะคะ ราคาว้าวมากนะคะกับความสวยกับวิว นะคะขนาดนี้หนึ่งงาน สามแสน บาทค่ะเพื่อนๆนะคะ มาดูที่ก่อนนะคะมาดูที่ก่อนว่าที่สวยขนาดไหนแล้วเพื่อนๆชอบวิวตรงไหนนะคะนะแต่ตูนว่า คือแปลงเนี้ยนะคะแปลงเนี้ยน่าซื้อ น่าซื้อมากๆนะคะเพราะว่าซื้อปุ๊บนี่กำไรเห็นเห็นทันตาเลย นะคะ น่าซื้อมากๆคุ้มค่ามากนะคะหนึ่งงาน สามแสน บาทค่ะเพื่อนๆนะคะทักตูนเข้ามาเลยนะคะที่เพจ ADPProperty สอง นะคะ ให้ดูอีกรอบหนึ่งค่ะนะคะว่าสวยขนาดไหน อ่าขออนุญาตซูมขออนุญาตซูมนะคะ ซูมนิดนึงนะคะ ตะวันนะคะ ทิศตะวันตกอยู่ด้านโน้นนะคะตะวันกำลังใกล้จะตกดินนะคะเวลาก็ใกล้ประมาณหกโมงเย็นนะคะ อันนี้ก็ให้เห็นนะคะ ทางโน้นคือวิวภูเขาสามร้อยหกสิบองศานะคะเพื่อนๆ วิวภูเขาสามร้อยหกสิบองศานะคะ สวยๆค่ะ ชิลๆนะคะ บรรยากาศสบายๆเย็นๆชิลๆนะคะ ที่หาในเมืองไม่ได้นะคะบรรยากาศอย่างนี้นะคะ หาในเมืองไม่ได้เลยนะคะต้องมาต้องมาที่นี่ที่เดียวนะคะ มาดูมาชมก่อนค่ะเพื่อนๆถูกใจหรือเปล่านะคะราคาขนาดนี้คุณภาพขนาดนี้วิวขนาดนี้นะคะ ไม่ซื้อถือว่าพลาดมากนะคะ ไม่ซื้อถือว่าพลาดมากนะ คือมันดีอะค่ะเพื่อนๆนะคะ ใครที่ชอบสาย mountain เนาะสายภูเขา นะคะสายภูเขาแล้วก็มีความเป็นส่วนตัวนะคะมีความเป็นส่วนตัว นะคะ ใช้ชีวิต slow life กันที่นี่เนาะนะคะ ชิลๆบรรยากาศชิลๆภูเขาสวยๆตื่นขึ้นมาบรรยากาศหมอกเมิกนะคะโอ้ยมันฟินอะเพื่อนๆมันชิลมาก นะคะความเขียวขจีนะคะ มันจะช่วยเยียวยาจิตใจนะคะ ในกรุงเทพไม่มีนะคะในกรุงเทพไม่มีนะวิวอย่างนี้นะคะเพื่อนๆนะ โอเคค่ะเพื่อนๆขออนุญาตนะคะจบไลฟ์ก่อนนะคะถ้าเพื่อนๆท่านใดสนใจที่ดินนะคะแปลงชะอำ Mountain View เฟสสามนะเพื่อนๆนะ ราคาลดกระหน่ำ Summer Sale นะคะหนึ่งงานจาก สามแสนเก้าหมื่น บาทนะคะราคาเงินสดนะคะ ลดลงมาเหลือนะคะลดลงมาเหลือ สามแสน บาทค่ะเพื่อนๆนะคะ สามแสน บาทเนาะ สามแสน บาทเองนะคะเพื่อนๆนะ สนใจทักเข้ามาที่เพจ ADPProperty สองนะคะทักตูนเข้ามาได้เลยนะคะใครสนใจที่ดินเนาะ นัดดูที่ดินนัดชมที่ดินได้ทุกวันโทรมาหาตูนนะคะว่าจะเข้ามาดูวันนี้วันนี้นะคะเดี๋ยวตูนจะได้เตรียมทีมงานไว้รอต้อนรับนะคะเรามีทีมงานนะคะไว้พาชมที่ดินนะคะ standby ไว้เลยนะคะ โอเคค่ะเพื่อนๆฝากที่ดินแปลงชะอำ Mountain View นะคะเฟสสามนะคะราคาจาก สามแสนเก้าหมื่น ค่ะเหลือ สามแสน หนึ่งงานนะคะฝากไว้เพื่อนๆพิจารณาด้วยนะคะเผื่อท่านใดอยากมีที่ดินเป็นของตัวเองนะคะแต่ไม่อยากได้แปลงใหญ่นะคะทักตูนมาได้เลยนะคะเพจ ADPProperty สองนะคะตามเบอร์โทรศัพท์ตามไลน์ที่ตูนได้ให้ไว้นะคะ โอเคค่ะนะคะขออนุญาตจบไลฟ์เท่านี้นะคะเพื่อนๆค่ะสวัสดีค่ะ